Again. When they turn to zero in the first place.
Tell you we won't stop climbing up to the top, yeah. It's feeling
วันนี้เราจะพามาติดตามดราม่าที่กำลังมาแรงในโลกออนไลน์ เกี่ยวกับนักร้องสาวเสียงคุณภาพ วี วิโอเลต วอเทียนะคะ ที่ขึ้นโชว์ร้องเพลงในพิธีเปิดซีเกมส์ 2025 แล้วเกิดปัญหาความผิดพลาดทางเทคนิคทำให้เสียงร้องเนี่ยถูกวิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งเธอเนี่ยออกมาเผยว่ารู้สึกเหมือนถูกทำลายชื่อเสียงอย่างที่สุด และไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้เลยค่ะ เรื่องเริ่มจากหลังการถ่ายทอดสดพิธีเปิดซีเกมส์ 2025 นะคะ มีผู้ชมจำนวนมากได้ยินว่าเสียงร้องของวีในเพลง 1% กับ กอล์ฟ Fucking Hero มีความเพี้ยนไม่ตรงจังหวะระหว่างไลฟ์ โดยมีการเปิดไมค์สดออกไป ซึ่งต่างจากที่ได้มีการ brief ไว้ก่อนหน้า ว่าโชว์ทั้งหมดจะเป็นแบบลิปซิงค์ 100% เนื่องจากข้อจำกัดทางเทคนิคของการแสดงระดับนี้ค่ะ กอล์ฟ Fucking Hero นะคะได้ออกมาชี้แจงว่าทีมงานแจ้งกับศิลปินชัดเจน ว่าต้องลิปซิงค์เต็มรูปแบบ โดยในหูฟัง Ear Monitor จะไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย เพื่อให้การแสดงออกมานิ่งที่สุด ทุกอย่างซักซ้อมกันตามนั้น แต่ในวันจริง ทีมถ่ายทอดสดกลับเปิดไมค์สดทำให้คนดูได้ยินเสียงจริงที่ไม่ซิงค์กับเพลง ส่งผลให้เกิดความผิดพลาดที่เห็นกันชัดเจนผ่านไลฟ์สดทันที และทีมงานได้ขออภัยต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น พร้อมยืนยันว่าไม่ใช่ความผิดของศิลปินนะคะ ด้านวี วิโอเลตนะคะ เมื่อได้รับเสียงวิจารณ์ถาโถมเธอได้ออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ถึงเรื่องนี้ว่ารู้สึกถูกทำลายชื่อเสียง ภาพลักษณ์ ศักดิ์ศรี ความฝันและอาชีพนักร้องเลยนะคะ พร้อมยืนยันตลอดชีวิตการเป็นศิลปิน เธอเป็นคนที่แทบไม่เคยลิปซิงค์เลยสักครั้ง หากรู้ว่าจะเปิดไมค์ให้ร้องสดจริง และไม่ได้ยินเสียงตัวเองแบบนี้ เธออาจตัดสินใจถอดหูฟัง เพื่อพยายามร้องให้ดีที่สุดด้วยเสียงจริงของตัวเอง เธอยืนยันว่าไม่มีเจตนาโทษใคร เพียงอยากได้พื้นที่อธิบาย เพื่อปกป้องตัวเองเท่านั้น พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนๆ ที่ส่งเข้ามาอย่างล้นหลามค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะ เก้าจิรายุนะคะ แฟนหนุ่มของวีก็ได้แชร์โพสต์ของกอล์ฟ Fucking Hero พร้อมแคปชั่นว่า พูดไม่ออกครับ ผิดหวังในการจัดการแบบสุดจะบรรยาย ทั้งที่ไม่ได้หวังมากแล้วด้วยซ้ำเพื่อแสดงความเห็นใจศิลปินที่ได้รับผลกระทบจากข้อผิดพลาดด้านเทคนิคในครั้งนี้ค่ะ เหตุการณ์นี้ยังสะท้อนภาพรวมของการจัดงานซีเกมปีนี้ด้วยนะคะ เพราะก่อนหน้าก็มีดราม่าด้านงานโปรโมท เช่น ปัญหาเรื่องภาพประชาสัมพันธ์นะคะ ที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักและต้องรีบแก้ไข ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงมาตรฐานความพร้อมของงานระดับนานาชาติในครั้งนี้ด้วยค่ะ สรุปแล้วนะคะ ประเด็นนี้คือความผิดพลาดทางเทคนิคที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อศิลปิน ซึ่งทั้งวีและทีมงานล้วนไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น การผิดเพี้ยนเพียงเสี้ยววินาทีของการสื่อสาร สามารถทำให้ภาพลักษณ์และงานและตัวศิลปินเนี่ยเสียหายได้ทันทีค่ะ โดยวีได้เน้นย้ำนะคะว่าเธอเพียงอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่ศักยภาพที่แท้จริงของเธอ และเธอจะยังคงตั้งใจทำงาน เพื่อมอบผลงานที่ดีที่สุดให้แฟนๆต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับดราม่าครั้งนี้นะคะ เป็นความผิดพลาดของระบบ หรือไม่ควรปล่อยให้ศิลปินต้องรับเคราะห์แบบนี้ไหม คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสด กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ